หยุดสถิติชนะรวด 5 เกม เรอัลมาดริดบุกเจ๊าเอลเช่ 1-1 ตามจ่าฝูง 2 แต้ม การแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปนคู่ระหว่างเอลเช่พบกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่สนามเอสตาดิโอมานูเอลามาติเนสบาเยโรเมื่อคืนวันพุธที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมา เปิดเกมมาได้ 3 นาทีทีมเยือนได้โอกาสทันทีลูคัสบาเกสเติมเกมขึ้นมาเปิดข้ามไปให้โทนี่โครสวิ่งสอดขึ้นมาโขกย้อนแต่บอลหลุดกรอบออกไปอย่างน่าเสียดาย นาทีที่ 10 เจ้าถิ่นได้ลุ้นบ้างเอมิเลียโนเรโกนี่รับบอลหน้าเขตโทษก่อนล็อกเข้าขวาแล้วเกมแต่ตีบอลต่อกุ๊กตัวไม่พลาดพุ่งปัดออกหลังไปได้ 3 นาทีต่อมา ราชันชุดขาวเกือบได้อีกหนโทนี่โครสเปิดโด่งเข้าเขตโทษกาเซมิโรโคกเช็ดถึงมาเชโลได้กระโดดยิงหน้าเขตโทษแต่บอลเช็ดคานออกหลังไปอีก นาทีที่ 20 ทีมเยือนลุยต่อมาโกอาเซนซิโอได้ยิงเต็มข้อจากระยะ 25 หลาเอ็ดกาบาเดียในด่านเจ้าบ้านมือปัดไปชนขาลูก้าโมเดโชวิ่งมาโขกซ้ำตรงตาข่ายเรอัลมาดริดนำ 1-0 พร้อมจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ กลับมาเล่นต่อครึ่งหลังนาทีที่ 51 เจ้าถิ่นมาได้จุดโทษจากจังหวะที่ดานี่กาดบาคานไปดึงอันโตนิโอบารากันล้มลงในเขตกรรมการเป่าทันทีและเป็นฟีเดลชาเบสสังหารไม่พลาดเอลเช่ตีเสมอ 1-1 นาทีที่ 63 เจ้าบ้านเกือบได้ประตูแซงนำเอมิเลียโนเรโกนี่ขึ้นมาทางขวาก่อนเปิดให้ลูคัสโบพลิกยิงในเขตโทษบอลพุ่งชนสามเหลี่ยมออกหลังไป นาทีที่ 71 ทีมเยือนเกือบได้เหมือนกันโทนี่โครสวางบอลออกทางขวาให้ดานี่กาบาคานเปิดเข้าเขตโทษเซกิโอรามอสวิ่งมาซัดติดเซฟเอสกาบาเดียอย่างน่าเสียดาย จบเกมเรอัลมาดริดทำได้แค่บุกเสมอเอลเช่ 1-1 เก็บเพิ่มแค่ 1 คะแนนทำให้มีแต้มตามหลังแอต มาดริดจากฝูงอยู่ 2 คะแนนแถมแข่งมากกว่าอยู่ 2 เกมอีกด้วย